สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้จะมีสี่ท่านเนาะค่ะ สี่เซียนเนาะ จะมีของลุงส่งเนาะค่ะ เซียนซุ่ม ซองสุวรรณ แล้วก็จะมีของเซียนใหม่เนาะค่ะ เจ๊ตาไปขอเพิ่นมาเนาะ เอฟซีเพิ่นว่า เจ๊ตารอของหนูดาดาครับ ว่าซั่น เจ๊ตาได้มาแล้วเด้อค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของเพิ่นในคลิปนี้เนาะ เอาตามมาให้แล้วค่ะ ของดาดาพารวยเนาะค่ะ ถ้าติดตามเนาะค่ะ เจ๊ตาจัดมาให้แล้วค่ะ เอฟซีที่รอคอยเนาะ ของหนูดาดาหรือว่าดาดาพารวยได้มาแล้วค่ะ เจ๊ตาได้มาแล้ว เอามาเบิ่งแนวทางของลุงส่งก่อนค่ะ แล้วก็จะแจ้งให้ทราบเด้อค่ะ สี่ท่าน ของลุงส่งเนาะค่ะ วันที่ 12 บ่ได้ลงแนวทางของเพิ่นเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้มีประวัติมาให้เบิ่งเนาะ เพิ่นเข้าเพิ่นหลุด เจ๊ตาก็บ่มีได้มาโชว์เนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ แต่ว่าเจ๊ตาจะบอกให้เอฟซีได้ฮู้เนาะค่ะ ได้เห็นว่า เอ้า เจ๊ตาเจ้าคือมีแต่วันที่ 14 คอนลอน วันที่ 12 เจ้าคือบ่ได้มาโชว์ว่าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นหลุดบ่ อาจจะถามมา อาจจะข้องใจเนาะค่ะ เจ๊ตาเลยบอกล่วงหน้า เลยบอกเลยค่ะ ในคลิปนี้ว่า บ่มีประวัติของลุงส่งเนาะค่ะ แล้วก็ประวัติของดาดาพารวย แล้วก็ซองสุวรรณ แล้วก็เซียนซุ่ม เจ๊ตาจะบ่มีเนาะค่ะ วันที่ 12 เจ๊ตาบ่ได้ลงแนวทางของเพิ่นเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางของลุงส่งค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นวันที่ 14 ของลุงส่งมี 5 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หาง 54 59 14 19 ค่ะ สามตัวสองหาง 459 ค่ะ แล้วก็ 419 เด่นเพิ่นจะมี 54 กับ 19 ค่ะ สามตัวก็เด่นคือกันเนาะ เพิ่นเน้นมาคือกัน แล้วก็สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ แนวทางของลุงส่ง ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับลุงส่งเนาะ ที่ผ่านมาของเพิ่นก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ ของลุงส่งเนาะ เพิ่นถือว่าเดินอยู่ แล้วก็ไปต่อค่ะ ไปต่อ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ นี่ค่ะ ของเซียนใหม่มาแล้วในช่องของเจ๊ตา ได้มาตามคำขอแล้วค่ะ ตามคำขอดาดาพารวยค่ะ หนูดาดาไปขอมานำเพิ่นเนาะ ดาดาพารวย เด่นลาวพัฒนาวันที่ 14 ค่ะ เด่นของเพิ่นมี 6 กับ 9 สองหางเดียว สองหางค่ะ แต่เพิ่นกลับให้เนาะ 69 96 กลับให้มาพร้อมเรียบร้อยเนาะ พร้อมเรียบร้อย 07 ค่ะ แล้วก็สามตัวหนึ่งหาง 767 ค่ะ 767 ของดาดาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็เลขนี้เลขเด่นเพิ่นเนาะ สี่ตัว 07 6 69 เนาะค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ เจ๊ตาก็เอาลงเขียนแบบนี้ แต่มันเลขสี่ตัวของเพิ่นล่ะค่ะ ในนี้เนาะ มีหมด นี่เลขเด่นเพิ่น 07 9 6 9 เนาะค่ะ ของดาดาพารวยค่ะ ตามใจเอฟซีเนาะค่ะ แล้วได้เห็นทางช่องของมาดามคำนวณอยู่ค่ะ ก็เจ๊ตาก็ไปขอเพิ่นมา ขออนุญาตเพิ่น ขอมาลงให้เอฟซีที่ถามหาเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ลุงส่งนำเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะ ตามต่อค่ะเจ๊ตา ตามต่อครับเจ๊ตา โอ้ย ตาฮักค่ะ น่าฮัก มีกำลังแรงใจเนาะ ไปต่อเนาะค่ะ ซองสุวรรณค่ะ มันจะเป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็บ่มีประวัติคือกันค่ะ วันที่ 12 วันที่ 12 บ่ได้มาลงเนาะ บ่ได้มาวาง เอาวันที่ 14 ไปใหม่ค่ะ มื้อนี้มื้อใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นมี 4 กับ 6 ค่ะ แต่เพิ่นเด่น 4 ตัวเดียวเนาะ สองตัวสี่หาง 40 60 42 62 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 66 สามตัวสามหาง 640 642 664 ค่ะ วันที่ 14 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เป็นวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แนวทางของลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออกมื้อแลงเนาะค่ะ ไปลุ้นกันเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับซองสุวรรณเนาะ แนวทางของซองสุวรรณ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ สายเบิ้ลพร้อม 5 สายเบิ้ลพร้อม 44 66 เพิ่น เอาแคปหน้าจอแล้วเฮาก็ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อจะเป็นของใครเนาะ เป็นของเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่ม เซียนซุ่มวิ่งรูดค่ะ 5 กับ 7 เด่นหมดเนาะค่ะ เด่นทั้งสองตัว สองตัวสี่หาง 50 58 70 78 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 77 สามตัวสามหาง 578 557 750 ค่ะ เน้นอยู่ที่ 58 ค่ะ กับ 78 เนาะค่ะ ที่วงกลมไว้ สามตัวหนึ่งหางค่ะ 578 เนาะ เอาถ้าชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาเตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ ท้ายคลิปเจ๊ตาเอามาแนใส่กันคือเก่าค่ะ เอามาแลใส่กันระหว่างเซียนซุ่มกับดาดาพารวย แคปหน้าจอได้สองคนเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอได้สองคน สองเซียนเนาะ ได้สองเซียนแคปหน้าจอ เซียนซุ่มกับดาดาพารวยค่ะ ผู้หนึ่งเด่น 5 กับ 7 วิ่งรูดเนาะ ผู้หนึ่ง 6 กับ 9 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับเซียนซุ่มกับหนูดาดาเนาะค่ะ แล้วก็มาต่อซองสุวรรณกับลุงส่งค่ะ ซองสุวรรณกับลุงส่ง แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้สองเซียน เอาไปพิจารณากันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เบิ่งใส่กันเนาะ เปรียบเทียบใส่กัน 51 46 ไกลกันบ่พี่น้อง พิจารณาเบิ่ง ชอบเซียนใดก็จัดเซียนนั่นล่ะค่ะ เลือกเอาเนาะ เอาที่เราชอบ เอาที่เฮามักเนาะค่ะ เอาที่เฮามัก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม มารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเป็นอย่างดี กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้โชคดี มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ